น้องเกรซป่ว
โอ
ย้
ป่วยกลางทริปเลย
หน่อยอะ
เมื่อวานเมื่อวานไปงานโรงเรียนดอกรักบานมาที่โรงโรงเรียนน้องเกดมีงานเนาะ
ใช่ น่าจะ ใช่ค่ะ
งานชื่อดอกรักบานแล้วแบบ คงจะร้อนเนี่ย
ร้อนมากคือตากแดดเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กเยอะเหมือนปนมั่วกันทั้งโรงเรียนกันเยอะไปหน่อยแล้วก็ที่โรงเรียนน้องเกรซเห็นว่าป่วยหลายคนสี่ห้าคน
เออ เออ อื มก็เลยแบบ สงสัยติดกันกันมากเลย
ใช่ใช่น้องเกรซตอนนี้ก็มีอาการแบบไอมีเสมหะ
นี่เลย อืมเมื่อเมื่อเมื่อวานเดินทางมาขึ้นเครื่องบินก็หลับ
หลับตลอด
หลับเสร็จก็
นั่งรถอีกชั่วโมงครึ่งก็หลับ
นั่งรถก็หลับเออนี่ก็มาถึงนี่ก็หลับอีกเออ
แต่ว่าก็ไม่ไม่มีไข้นะตัวอุ่น
มีไข้ไหม
มือหมาม้าเย็นหรือเปล่า
เออ เออ
คือหมาม้าเป็นโรค
มามาเป็น
มือเท้าเย็น
เป็นเป็นคนเลือกเลือดเย็น
เป็นศพ
<laughs> คนเลือดเย็น
เออคือเป็นคนมือเย็นจับตัวลูกจะไม่ค่อยเท่าไหร่ต้องวัดประหลอด
โอ้ยอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะเล่นน้ำได้หรือเปล่าเนาะ ส่วนคนนี้อ่ะส่วนคนนี้เป็นไง ส่วนคนนี้เป็นไง
บอกไม้
โชว์ให้ดูหน่อยสิ
แป๊บหนึ่งนะหนู
ล้มโชว์ให้ดูหน่อยสิ
นานจังเลย
อ่าต่อก่อนต่อก่อนอ่ะ อ่าไหนไหนล้มล้มให้ดูหน่อย โอ้โห โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้เลยเหรอต่อเป็นรูปกอไก่เลยลูกแล้วล้มทีเดียวโอเคป่ะ
กอไก่
เออหรือตัวยูก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ
มาไปเอาเรื่องมา
เอากอไก่ดีกว่า
อ่ะกอไก่ดีกว่าอ่ะกอไก่
เอา
เอ้าเอ้าเอ้า ยังไม่ทันไรเลยล้มแล้วอ่ะ อืม โอ้ย เวลาโค้งอ่ะกายต้องให้มันต่อกันนิดนึงลูกอย่างเช่นอย่างนี้เวลาโค้งต้องให้มัน มันมันล้มแล้วมันทับกันได้อ่ะมามาช่วยช่วยลูกต่อหน่อย
เอา
อืม อ่าอย่างนี้อย่างนี้เอากายต่อตรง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 อันนี้เป็นตัวอะไรแล้วเนี่ย
ไม่ใช้แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
ต้องยังไงน่ะ
เป็นตัวยูไง อ๋อจะเป็นกอไก่เหรอ
มันต้องมีพงกพงก
โอ้ยกอไก่ยากไปเอาตัวยูก่อนแล้วกันนะล้มไม่สำเร็จก็พอเอ้า
เอ้า
ทำไมทำงั้นอ่ะ
เอาตัวยู
เอ้าทำไมอ่ะโอ้โหเอ้ยทำใหม่เลยอ่ะ
ทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่
ทำกอก ทำตัวยู
ทำกอไก่เลยเลย
อ่า
ทำขอขอไข่ดีกว่า
ขอไข่เหรออ่ะขอไข่ก็ขอไข่นะ
ไข่ไม่ได้หรอกหัวมันเล็กอ่ะ
เหรอ
เหยบเหยบเหยบถอยไปหน่อย
ยาอูยูเหรอ
ยออูยูยออายา
ยูยา
อ่าได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวนะ
เอาแล้วนี่มันตัวอะไรแล้วน่ะอ่ะ
ขอขอ
ตัวยู
<laughs> ตัวยูเหรอยูทำไมอย่างนั้นอ่ะ
นี่
อ่าอ่าอ่า
น่ะดูเป็นตัววีอ่ะ
ตัวยูดิอ่าไหนกายล้มหน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 ต่อต่อให้ยาวๆก่อนอย่าเพิ่งนะ
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวนะ อ่ะอ่ะ
จะสำเร็จไหมเนาะอ่ะกายลองลองหักดูสิ
อ่ะหักอันนี้
เอาเอาเอาโอ้โหเย
เกือบ้แย่เกือบแย่ต้องทำอันใหญ่ๆถูกไหมอันนี้มันโค้งเล็กไปนิดนึงมันก็เลยแบบ
อ่า อืม
ล้มตุปัดตุเป๋ เดิน
โอ้ยเจเจเป็นไงปวดหัวไหมคะ ปวดหัวเหรอ อืม ไอตลอดเลย
เดินเดิน
อืม
อ่าเซ็งเลยอุตส่าห์มาเที่ยวรีสอร์ทที่แบบสระว่ายน้ำ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยว
สวยๆ วิวดี
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็รีบๆหายเนาะเออไปกินข้าวก่อน กินได้นิดเดียวเองสลบไปอีกแล้วอืม เที่ยวนี้ท่าทางจะหนักเลย น่าสงสารน้องเกดจัง ดีขึ้นไหมคะเกด ดีขึ้นไหมคะ ไม่ดีขึ้นเลยเหรอคะ
ๆไม่ดีขึ้นเลยเดี๋ยวเข้าห้องเช็ดตัว
โอ้ ย สงสัยวันนี้อดว่ายน้ำแล้ว
อดแน่นอน
อืมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเนาะอืม
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย